สวัสดีวันเสาร์ยามเช้าๆครับ โอ้วันนี้อากาศดีครับวันนี้ โอ้อากาศดีมาก หนาว อ่าวันนี้อยู่ อ่าประมาณสิบแปดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดวันนี้ อ่าอู้ถึง องศานะครับความหนาว สิบเจ็ด สิบแปดใน อำเภอสันป่าตองและตัวเมืองเชียงใหม่ครับตอนนี้มา อยู่ถนน สายเชียงใหม่ หางดง เลี่ยงเมืองเชียงใหม่หางดง โอ้แต่หมอกลงเต็มเลย วันนี้หมอกลงเต็มเลย สุดยอดครับวันนี้ ต้อง ลงมาสักหน่อยหนึ่งนะครับด้านหน้าเนี่ยโอ้โหหมอก เพียบ <laughs> โอ้ ตั้งในเย็นพ้องครับหนาวพ้องครับ อ่าหน้าฝนก็รายงานเรื่องฝนหน้าหนาวก็อู้ในเรื่องของความหนาว โอ้วันนี้สุดยอดครับผมสวัสดีครับวันนี้สวัสดีกับทุกคนนะครับ อ่าแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี รุจิChannel ตัว อ่าวันนี้ที่เชียงใหม่ อากาศดีดี <laughs> วันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่ อ่าของเดือนธันวาคมนะครับที่สี่ที่ห้าแล้วนะวันนี้ ของเดือนธันวาวันนี้ก็เอาเจ้า เสือภูเขา อ่าคันนี้ <laughs> ออกแอล นะครับ อ่าเสาะหาอากาศดีๆ ในเชียงใหม่นี้อากาศดีอยู่ละแทบจะทุกที่นะครับแต่ว่า ถ้าเข้าถึงหน้าหนาวจริงๆแล้วอากาศจะเริ่มแย่ลงเพราะว่าหมอกควันจะเยอะแต่ในช่วงเนี้ย ใครจะ รีบมาเอาอากาศดีๆก็ต้องมาตอนนี้แหละครับ ที่ยังบ่เผาป่าเผาอะไรอย่างนี้นะครับอ่าบ่มีไฟไหม้นะควันบ่มีนะครับ มาช่วงนี้แหละครับโอเคเลย อ่าคือมาในช่วงนี้เลย อากาศก็ดี นะครับ อืม ตอนนี้เขาก็สัมผัสหมอก อันหนาแน่นนะครับของ อ่าในพื้นที่ โอ้โหกำลัง ขนาดเลยตอนนี้ อืมที่อื่นมีไหมครับ แต่ถ้าแบบเนี้ยถ้าเราอยู่บนดอยสุเทพหรือว่าบนดอยอินทนนท์นะครับถ้าเราปั่นขึ้นไปนะ ในตอนเนี้ยโหสวยงามมากจะเจอทะเลหมอกแน่นอน เพราะว่าหมอกกดลงต่ำอ่าต่ำแบบนี้นะครับเนาะพอหมอกกดลงต่ำปุ๊บเราอยู่ข้างบนดอยเนี่ยเราจะหันเป็น คลื่นทะเลหมอกโอ้สวยงามครับ ในตรงนี้ เออสุดยอดครับ จังหวัดอื่นมีที่ไหนพ้อง ก็ตังแถวภาคอีสานแถวนี้นะครับ อันนี้เราก็หันทุ่งนา อันนี้ทุ่งนานี้เปิ้นเกี่ยวเข้าไปแล้ว อันปุ้นก็จะเป็นไร่อ้อย อ่าไร่อ้อย หันนะฮะ เป็นทิวนะฮะ ไร่อ้อยยาวเลย พระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยงามครับ สวยงามครับผม ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรุจิ Channel ครับ วันนี้ก็รายงานในเรื่องของ สภาพอากาศ ต่างๆ สวยงามมากๆ อันนี้อยู่ที่ถนน เลี่ยงเมืองนะครับ สันป่าตองหางดง หรือว่าหางดงสันป่าตองนั่นแหละ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย วันนี้มาฝั่งนี้นะครับ ครับวันนี้สวัสดีแค่นี้ครับผมขอกดไลค์กดแชร์ จากรุจิ Channel ครับ และก็ Facebook ต้านภัยหนาวชาวล้านนาครับ วันนี้สวัสดีครับ